สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่นอีกหนึ่งตัวนะครับยี่ห้อเรียวบินะครับ ตัวนี้เป็น 26 cc ลานเบานะฮะสำหรับแม่บ้านและผู้สูงวัยนี้เล่นได้ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้จริงๆมันคือโคมัสึซีน็อกนั่นแหละคุณผู้ชม นะครับยี่ห้อเดิมคือโคมัสึซีน็อกนะฮะ ดูทรงดูอะไรนี่คือซีน็อกเลยทำไมมันเป็นเรียวบิก็เนื่องจากว่าเรียวบิก็ซื้อโมเดลนี้มานะครับแล้วก็เปลี่ยนสีแล้วก็แปะสติกเกอร์นะครับเพราะฉะนั้นความทนทานของรุ่นนี้นะมีอยู่แล้วนะครับนี่20เป็นพอเรียวบิก็จะเป็นตีรุ่นก็คือ EKK 255นะครับเป็น weight อยู่ใน2จังหวะ26 cc น้ำหนักเบานะครับประมาณ4กิโลครึ่ง ตัวนี้ได้ลานดึงเบาด้วยนะสภาพสวยด้วยนะครับ เผื่อใครมองหาตัวรอบจัดๆนะไอ้นี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่รอบดีมากเลยนะครับประมาณ1,000 12,000 รอบต่อนาทีนะฮะ ลานดึงเบาๆสตาร์ทง่ายๆอะไรก็หาง่ายนะครับเพราะว่าเป็นคาบูแบบ767หาได้ทั่วไปตามท้องตลาดได้เลยถังน้ำมันก็มีนะครับลานสตาร์ทก็มี คลัตช์ก็เยอะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ ตรงนู้นให้ บางหญ้าแหว่งไว้นั่นอันนั้นไม่ได้แถมให้นะเดี๋ยวจะมีของใหม่ไปให้ตัวนี้ขายอยู่ 3,800 รวมส่งดึงเบาฮะดึงนิดเดียวฮะติดแล้วฮะ easy ฮะ ฟังเสียงฟังรอบดูนะฮะ รอบเร่งค่อนข้างมาเร็วนะฮะตัวนี้ ด้วยสไตล์ของซีน็อกกันนะ รอบเร่งมาเร็วมากนะฮะลองอีกทีหนึ่ง อันนี้ 2,400 รอบนะฮะแล้วก็ลองเร่งขึ้นเป็นสักหมื่น ประมาณหมื่นนะฮะหมื่นนิดๆนะครับขึ้นค่อนข้างเร็วนะฮะเผื่อใครใช้ ต้องการรอบที่มาเร็วๆก็ตัวนี้ไม่น่าผิดหวังนะครับ จำหน่ายอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับของแถมมีใบมีดใหม่บังหญ้าใหม่แล้วก็สายสะพายให้เรียบร้อยนะครับประกันให้120 วันแล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับไม่ต้องห่วงนะเรื่องอะไรเพราะว่าที่ร้านจะมีรองรับให้ลูกค้าของเราทุกท่านนะครับที่ซื้อเครื่องไป ครับ 3,800 นะฮะ ใช้งานได้ยาวๆเลยครับเพราะเครื่องโอเวอร์ฮอลให้ใหม่หมดแล้วครับ สวัสดีครับ